ขนมแหละไม่อร่อย ทุเรียนอร่อย
และใคร
อ่ะ ทุเรียนหอมอร่อยมาก กินไหมทุเรียน กินไหมเดี๋ยวไป
ไม่อร่อย
อร่อยเดี๋ยวไปแกะให้ งั้นกินสตอไหม กินไหมสตอ งั้นแม่ให้เลือกระหว่างสตอกับทุเรียนแม่แบมจะกินอะไร จะกินอะไรสตอหรือกินทุเรียน กินอะไร กินสตอหรือกินทุเรียน ดูอยู่ กินอะไรเลย กินทุเรียนดีกว่าเดี๋ยวแม่ไปแกะให้นะ นะแม่อยากกินใช่ไหม
มันไม่อยากกิน
อยากกินมันอร่อยมาก
ไม่อยากกิน
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วค่อยกินเย็นๆเลย โอเคไหมเป็นเหมือนไอติมอ่ะ โอเคไหม
เป็นเหมือนไม่กินเหรอ
ใช่ เป็นเหมือนไอติมทุเรียนอ่ะ ลองดูไหม
ไม่เอาไม่เดินด้วย ไม่หล่นนะ
<chuckles>